โอ้โห
ตัวอย่าง เล่มเจ็ดสิบห้า
อันนี้เป็นประวัติประวัติไกลๆที่หลวงตา เจดีย์ เป็นวันเล่มสุดท้ายนี่นะ ฆราวาสวิสัยท่าน ออกบวชยังไง ท่านเป็นชาวชาวนา
ครับ
อันนี้สัมมา อันนี้ใบสุทธิอะไรของท่าน
อืม
แต่ว่าท่านบวชเป็นพระน้อยพระหนุ่ม สถานที่ท่านบวช ไป ประชาของท่าน อยู่กับหลวงปู่มั่นแล้วกัน
ครับ
หลวงปู่มั่น ป่วยหามหามหลวงปู่มั่นออกมา จากหนองผือนางใน
อืมครับ
แต่มามาที่วัดสุทธาวาสมาในคืนนั้นก็มรณภาพนั้นประชุมเพลิงหลวงปู่มั่น
อืม ครับ
ศาลาบ้านตาด ความเป็นมา นี่ สำเนาทะเบียนบ้าน มีชื่อหลวงพ่อด้วยอยู่นี่
โอ้โห
แปลว่าสำเนาทะเบียนบ้านรุ่นแรกเลยเหมือนกันเถอะ
ครับ
เออแปลว่าสำรวจประชากรเมืองไทยเป็นครั้งแรก
อ๋อ
เออ แต่มีอยู่พระมาตาไม่อยู่เก้าแปดองค์ หลวงพ่อเป็นองค์ที่หก
อันนี้สำเนาทะเบียนบ้านที่วัดป่าบ้านตาดใช่ไหมครับ
เออวัดป่าบ้านตา
อ๋อ
อันนี้ก่อน แต่ได้ท่านได้ ได้แต่งตั้งเจ้าอาวาส สมัยนั้นหลวงพ่อเขาไปอยู่ปีสองพันห้าร้อย ห้าร้อยสิบสาม
ครับ
เขาไปอยู่สองพันห้าร้อยสิบสาม หลวงตาเนี่ย อายุพรรษาของท่านอายุของท่านห้าสิบสามปี
ครับ
พรรษาของท่าน เท่าไหร่
สามสิบสามครับ
สามสิบสาม
ครับ
นี่แหละโอ้หลวงตานี่ดุมากในสมัยนั้นนะ ไม่มีองค์ไหนที่จะดุยิ่งกว่าหลวงตา อันนี้คือความเป็นมา
พิมพ์เป็นกระดาษสีอาร์ตมัน
ใช่
คุณภาพดีมาก
อันนี้ พินัยกรรมหลวงตา
อืมครับ
อ่า พ่อพลังวัน สมานเนี่ยเจ้าคุณเจ้าคุณปู่วัดโพธิโสนฟ้าหญิงอยู่ทางนี้
ครับ
คุณก็บอกฟ้าหญิงอยู่ทางวันนั้นนะหลวงพ่ออ่านพินัยกรรม
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ ที่มาในงานศพของเรา ให้เงินนำเงินเหล่านั้นไปซื้อทองคำเข้าคลังหลวงทั้งหมด
อืม
ไม่อย่านำเงินเหล่านั้นมา มาใช้ในงานศพของเรา
โอ้
งานศพของเราศพของเราใช้ฟืนเผาเท่านั้นไม่ต้องใช้เงิน
ครับ โอ้สาธุสาธุ
บอกไป
สาธุครับขอบคุณมากครับอนุโมทนาครับหลวงพ่อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
เนี่ยนี่อีกเล่มหนึ่ง พอ
โอ้โห
เล่มกอในใครครับว่าหนังสือชุดนี้นะ อ่านเล่มนี้จะรู้เลยว่า มีเล่มไหนบ้าง
คล้ายๆกับสารบัญทั้งหมดนะฮะ
ได้สารบัญแน่ๆนะสารบัญ สารบัญปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มานี่ก็มี ประวัติความเป็นมาของหนังสือ
ครับ
เออจากนั้นก็มาพูดเกี่ยวกับ
โอ้ไล่ไปทีละเล่มใช่ไหมครับ
เออหนังสือเล่มที่ยี่สิบสามประมวลธรรมเทศนา เทศอบรมพระเล่มที่สิบเก้า
ครับ
แต่ลำดับที่ยี่สิบสาม
จะมีเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมครับ
เรื่องมีเรื่องอะไรบ้างขอให้เห็นใจพระพุทธเจ้าปลุกใจตนเอง
อืม
เทศเมื่อวันที่ห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม
อืม
หยิบเล่มนี้ขึ้นมากันดูเล่มนี้ขึ้นมาเลย
ครับอยากรู้เรื่องอะไรก็เอาเล่มนี้มาเปิดดู
เออ เล่มนี้
ครับสาธุขอบคุณครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสาธุ
อันนี้ หลวงตา ตอบปัญหาธรรมที่ไหนๆ ในธรรมฉากฉา ภาค ถาม คำตอบปัญหาธรรม
อืมอันนี้ช่วงตอบถามใช่ไหมครับ
ใช่อันนี้ใครก็ว่าอยู่ในนี้หมดเลย
ครับ
ในที่ต่างๆแล้วมารวมกัน
โอ
มาอยู่ในนี้เหมือนกัน
้ อ๋ออันนี้แยกเล่มออกมาใช่ไหมครับ
เออนี่แจกเลย
สาธุครับสาธุ
อันนี้ประวัติหลวงปู่อิน
อ๋อสาธุครับอนุโมทนาครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับหลวงพ่อ
ไม่คืออะไรวะ ตาทั้งนั้น
ขอบคุณครับ
นี่แหละธรรมะชุดเตรียมพร้อม
นี่สำหรับปฏิบัติเบื้องต้นใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้
ปฏิบัติเบื้องต้นปฏิบัติตลอดไปเลยล่ะ
อ๋อตั้งแต่ต้นยันจบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อันนี้แจกในงานกฐิน
ก็ถึงครั้งนี้ใช่ไหมครับโอ
นี่ดีครับ
้
อันนี้เป็น กฐินเมื่อปีที่แล้ว แล้ว
ครับ
มัน เกิดเนาะ ใช่ครับผม เอามาแจกลูกหลานเด็ก
รับกันหลวงพ่อรับกันหลวงพ่อ
ลูกหลานมาใครต้องการหนังสือ อย่างเงี้ย มามามาที่ละสองเล่มสองเล่ม สองมือ เอาไปอ่านนะลูกหลานนะ ไปทิ้งไว้เฉยๆไม่ได้ไม่เกิดประโยชน์
ได้เดี๋ยว
เนี่ยปัจจัยเหรอ อ้าววันนี้วันนี้วันนี้
เล่มเล็กได้แล้วขอรับหลวงตา
นะ
เล่มเล่มเล่มแรกผมได้แล้วขอรับ
ได้แล้วได้แล้วใช่ไหม
ได้เลย
เมื่อกี้พี่น้องครับ
โอ้
ยังครับผม
เดี๋ยวได้เรียง
อันนี้ยังครับยังไม่ได้ครับกราบขอบพระคุณครับ
เข้าเข้ามาเอาหนังสือหลวงพ่อไหมเนี่ย อ้อมมาทางนี้เลยก็ได้จ้ะ
ยังไม่ได้นะ ไปไหนต่อ
เดี๋ยวน่าจะกลับเลยครับพอดีมีงานต่อครับ
กลับไปก็ประมาณเกือบแปดชั่วโมงเหมือนกันนะ
ครับน่าจะมีเก้าชั่วโมงได้ครับเก้าสิบชั่วโมงได้ ได้ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึง ตั้งกับพื้นก็ได้เออ
ทุกวันนี้คนสมาธิสั้นพูดไม่ยาวเอาย่อ
อ๋อสั้นๆใช่ไหมครับโอ้ดีดีอันนี้ดีมากเลยครับ ง่ายๆใช่ครับเอาไปทำเป็นลงเพจได้ ตัดเป็นข้อๆไป
เออ
โอ้อันนี้ดีมากเลยครับ
แต่เล่มนั้นผมว่ากันเลย ยาวกว่าเล่มนี้ เล่มนี้ก็ยาวกว่า
อืม ยาวขึ้นนิดหน่อยครับ
ยาวขึ้นไหม
ยังพออ่านได้อยู่ คนเห็นนี้ขี้เกียจอ่านหนังสือครับ ชอบฟังคลิปวิดีโอ ขอบคุณครับ
ยาว
โอ้เป็นประโยชน์อ่ะ
เดินทางสะดวก
กลับลาหลวงพ่อกันไป
ปลอดภัยเนอะ
อุ้ยเอ้ยนี่ถ่าย
ของไบร์ทถ่ายไว้แล้วเนี่ยเออหาว่าของไบร์ทเครื่องไบร์ทก็ได้เดี๋ยวส่งให้กันไป รบกวนหลวงพ่อนานแล้ว ขออนุญาตกราบลาหลวงพ่อเลยนะครับ ครับว่าเดี๋ยวมีโอกาสกลับมากราบหลวงพ่อที่วัดอีกครับถ้าไม่มีโอกาสก็เดี๋ยวสวนแสงธรรมครับ นมัสการลานะครับ
แต่วันที่ยี่สิบ สามนะ
ครับ อ๋อครับได้ครับเดี๋ยวถ้าไม่ติดอะไรวันที่ยี่สิบสามไม่มีงานอะไรใช่ไหม
เอ่อ
วันปิยะนะ
ไม่แน่ใจครับอาจารย์
ได้
วันปิยะมหาราช
ถ้าว่างเดี๋ยวเข้าไป
มาเจอกันแล้วเลย
อ๋อมีบ่ายครับ
มีช่วงบ่ายอ๋อโอเคช่วงเช้ายังได้อยู่อาจจะออกจากสวนแสงธรรมไป
มีช่วงบ่าย ครับใช่
พอดีจริงๆวันนี้มีรายการโหนกระแสโทรมาจะให้ไปออกรายการเขาเป็นรายการสดแต่ไปไม่ทันครับไปไม่ทันกลับไม่ทัน ก็เลยต้องแคนเซิลไปก่อนครับ ฟังงั้นขออนุญาตลาละ จ้า
ไม่ค่ะได้
ถ่ายแค่นี้ค่ะลูกชายชอบอาจารย์
มามา
พี่ก่อนก็ได้ค่ะพี่ก่อน
ให้ใครถ่ายให้อ่ะ
โอ้อันเดียวนี่นะอันเดียวตรงให้
อืม
ขออนุญาตนะคะ
มา อ่า
ลูกชายชอบมากเลย
โอ้ ลูกชายโตยัง
อายุสิบเจ็ดแล้วค่ะจะสอบหมอปีนี้ค่ะ
โอ้
ถึงผมไม่รู้จักแต่ลูกชายพูด
โอ
ลูกชายพูดถึงแล้วลูกชายก็บอกว่าแม่ต้องอยู่ตามหลักความเป็นจริงนะ
้ ถูกต้องเลย
ขออนุญาต
ต้องมีเหตุและผลในการใช้ชีวิต
โอ้เก่งมาก นี่ลูกสุดยอดเลยลูกเป็นตัวอย่างนะ
ตอนนี้ไปดูงานอยู่ไต้หวัน
<laughs> ลูกเหรอ
จากโรงเรียนใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้เก่งจังเก่งจังโอ้อนุโมทนาอนุโมทนาดีมากเลยดีมากเลย
ขอบคุณมาก
จ้าสาธุยินดียินดีอนุโมทนา
โอ้ติดตามติดตามอยู่
ฮะ โอ้อนุโมทนาอนุโมทนา